สวัสดีครับรายการอาจารย์มานพพบปัญหาในวันนี้นะครับก็บังเอิญมีท่านหนึ่งนะครับเข้ามาถามผ่านไลน์แอดของเยลโล่ครับเขาบอกอย่างนี้ครับเขาอยากมาติวผู้สอบบัญชีภาษีอากรกับทางเยลโล่ครับและเขาก็บอกว่าตอนนี้ตกงานอยู่แล้วก็รู้เลยว่าการสอบเป็นผู้สอบบัญชีภาษีอากรเนี่ยจะต้องสอบให้ผ่านสามวิชาเพื่อนแนะนำมาว่าให้ไปเป็นผู้สอบบัญชีภาษีอากรเพราะว่าตกงานไงช่วงนี้ก็ว่างไปเตรียมตัวสอบไปเลยดีกว่าก็เลยมาถามทางเยลโล่ว่าเนี่ยหนูควรจะต้องทำยังไงดีเพื่อให้ได้เป็นผู้สอบบัญชีภาษีอากรแล้วการเป็นผู้สอบบัญชีภาษีอากรเนี่ยมันดีกับชีวิตของหนูจริงๆหรือคะเพราะว่าตอนนี้หนูตกงานแล้วก็เงินก็ไม่ค่อยมีแต่มีเวลานะเพื่อนเขาแนะนำมาอาจารย์เจี๊ยบจะบอกว่ายังไงดีครับสำหรับการที่ตกงานมีเวลานะ แล้วก็จะเป็นผู้สอบบัญชีภาษีอากรมันจะทำให้ชีวิตหลังจากตกงานมันดีขึ้นยังไง
ค่ะอาจารย์ ค่ะก็คือเพื่อนคนนี้ก็แนะนำได้ถูกต้องแล้วอะนะคะการที่เราได้มีใบที่ว่าเอ่อ
ไลเส้น
อ่าใบลายเส้นที่เราได้เป็นผู้สอบบัญชีภาษีอากรแน่นอนละค่ะมันย่อมดีอยู่แล้วเนาะหนึ่งก็คือสร้างความน่าเชื่อถือให้กับตัวเราเองนะคะว่าเราเนี่ยเป็นบุคคลที่มีความรู้ความสามารถนะ
อืม ครับ
นะคะเมื่อเราเป็นบุคคลที่มีความรู้ความสามารถมีคนมาการันตีรับรองเราโดยกรมสรรพากรแล้วเวลาเราไปสมัครงานที่ใหม่เนี่ยโดยยื่นใบนี้เข้าไปด้วยเนี่ยโอกาสที่เราจะได้รับงานก็มากขึ้น
อืม ครับ
นะคะทั้งนี้เงินเดือนที่เราจะได้รับก็มากขึ้นด้วยนอกจากนี้นะคะเรายังมีรายได้พิเศษอีกนะ
ครับ
จากการที่เราอาจจะทำงานประจำไปด้วยใช่ไหมคะแล้วเราก็ เอ่อไปรับงานในเรื่องของการเซ็นงบเนาะ นะคะเราก็จะได้เงินในส่วนนี้เพิ่มขึ้นค่ะ
ครับ อืมก็คือมีรายได้เพิ่มขึ้นแต่ว่าตอนนี้ยังตกงานอยู่สิแล้วจะมาต้องสอบสามวิชาอย่างเยลโล่เนี่ยติววิชาละ สองพันห้าร้อย แบบออนไลน์ติวสดวิชาละ สามพัน เนี่ยเขาจะต้องลงทุนเยอะเนี่ยอาจารย์เจี๊ยบในขณะที่เขาตกงานอาจารย์เจี๊ยบมีมุมมองยังไงว่าควรจะลงทีวิชาหรือรวบรัดทีเดียวสามวิชาเลยแล้วสอบให้ผ่านทีเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะอาจารย์อาจจะลงทีละวิชาก่อนก็ได้นะคะเพื่อที่หนึ่งเราอาจจะไม่มีเงินก้อนที่จะมาลงทั้งสามวิชาเนาะค่อยๆลงไปทีละวิชาก่อน
แล้วเขาจะได้งานภายในระยะเวลา สองเดือนสามเดือนนี้ไหมเพราะว่าการสอบเป็นผู้สอบบัญชีภาษีกรครั้งที่ห้าสิบแปดเนี่ยมันติวเดือนมกราคมปีหกเจ็ดและสอบเดือนกุมภาพันธ์ปีหกเจ็ดไงมันเหลือเวลาอีกประมาณแค่เพียงเดือนธันวาเดือนเดียวแล้วก็เริ่มติวเดือนมกราแล้วก็สอบกุมภาไงอาจารย์เจี๊ยบจะยอมให้เขาตกงานถึงสองเดือนแล้วมีเวลาอ่านหนังสือในการเตรียมตัวสอบเหรอ
ในในส่วนนี้นะคะก็อาจจะขึ้นอยู่หลายๆปัจจัยนะคะของท่านท่านนั้นด้วย
อ่า
ฉะนั้นเนี่ยก็ลองไต่ตองดูก่อนนะคะคุณอาจจะลงติวเป็นผู้สอบบัญชีภาษีอากรควบคู่ไปกับการสมัครงานใหม่ควบคู่กันไปก่อนก็ได้นะคะมันจะได้ไม่ต้องเสียโอกาสในการหางานใหม่เนาะ
อืม อ๋อ ครับ
ทั้งนี้นะคะถ้าคุณมองว่าคุณยังไม่มีเวลาเมื่อหางานใหม่ได้แล้วอาจจะไม่มีเวลาเตรียมตัวเอ่อสอบเป็นผู้สอบบัญชีภาษีอากรคุณก็อาจจะลงไปทีละวิชาก่อนก็ได้นะคะ
เรื่อยๆไม่ต้องเหนื่อยมากใช่ไหม
เรื่อยๆใช่ค่ะไม่ต้องมาบีบตัวเองมากนัก
โอเค อ่าสำหรับในมุมมองของผมบ้างครับ สำหรับในมุมมองของผมนะฮะไม่รู้ว่าคุณจะถามหรือเปล่าก็ผมก็จะบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีของคุณนะครับที่คุณตกงานอย่าไปมองว่ามันเป็นจุดอ่อนมันมองว่ามันเป็นจุดแข็งดีกว่ามันเหมือนสวรรค์เนี่ยเขาสร้างให้คุณมาว่าให้คุณมีช่วงเวลาว่างให้เตรียมตัวสอบขยับตัวเองไปเป็นผู้สอบบัญชีภาษีอากรและมันอาจจะทำให้คุณมีรายได้สูงขึ้นก็ได้ในอนาคตไงอย่าไปมองว่าการที่ฉันตกงานมันเป็นสิ่งที่สวรรค์กลั่นแกล้งฉันโอกาสอุปสรรค มันเข้ามาไม่ถูกจังหวะในตอนนี้ก็เลยทำให้ฉันตกงานไม่มีรายได้มองอีกมุมนึงครับเวลาว่างเลยครับทำให้คุณได้ขยับเปลี่ยนลู่ตัวเองจากการเป็นนักบัญชีเล็กๆเปลี่ยนไปเป็นผู้สอบบัญชีภาษีอากรและตอนที่คุณไปเป็นผู้สอบบัญชีภาษีอากรอ่ะคุณก็จะเริ่มมีเครือข่ายมีเพื่อนฝูงมีคนในแวดวงมากขึ้นที่รู้จักคุณมีการจ้างงานมีการติดต่องานเพิ่มขึ้นก็ได้นะมันก็เป็นอีกโอกาสหนึ่งแล้วกันดังนั้นขอให้มองจุด จุดอะไรนะจุดเสียในตอนนี้กลายเป็นจุดดีหรือโอกาสใหม่ๆแล้วกันนะครับก็
ค่ะ
ถ้าเกิดยังไม่มีที่ติวนะที่เยลโล่ติวสามวิชาเลยนะครับวิชาบัญชีวิชาประมวลวิชาสอบและถ้าเกิดคุณจะถามว่าจะติววิชาไหนก่อนดีผมแนะนำวิชาบัญชีเป็นวิชาแรกครับหรือคุณมีเวลาว่างใช่ไหมลงสองวิชาเลยครับบัญชีกับประมวลพร้อมกันเลยครับภาษีกับบัญชีนะครับ สอบสองวิชาถ้าโชคดีรอบนั้น ง่ายทั้งสองวิชาคุณผ่านสองวิชาเลยถ้าโชคไม่ดีผ่านวิชาเดียวคือมันง่ายวิชาหนึ่งคุณผ่านคุณก็ยังเหลืออีกวิชาหนึ่งก็ไปรอสอบอีกทีนู่นแหละครับเดือนพฤษภาคมนะพฤษภาคมก็มีสอบอีกครั้งหนึ่งดังนั้นถ้าพลาดครั้งห้าสิบแปดก็คือตอนเดือนกุมภาพันธ์คุณก็ไปรออีกครั้งหนึ่งครับครั้งที่ห้าสิบเก้าครับจะสอบประมาณเดือนมิถุนายนแต่ติวเดือนพฤษภาคมนะครับก็ถ้าสนใจที่เยลโล่นะครับจริงๆที่ติวเนี่ยมันมีหลายที่นะครับถ้าเกิดคุณยังไม่รู้ที่ไหนก็มาติวที่เยลโล่ก็ได้แต่ถ้าเกิดรู้ที่อื่นแล้วว่ามันดีกว่าเยลโล่หรือเยลโล่ดีกว่าที่อื่นก็แล้วแต่คุณเลือกแล้วกันเพราะว่ามุมมองแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่ถ้าเกิดสนใจเยลโล่ติดต่อมาที่ ไลน์ at yellow training ครับ